แยงมา
ไม่
สุดยอด เต๋าแรงดีว่ะ
อีกไอ้
เออ สู้เขาเรากำลังเป็นต่อ เต๋าสู้เขา เต๋ากำลังเป็นต่อ เต๋ากำลังเป็นต่อ เต๋าสู้เขา
มิทา
ทำไมให้แก
อย่าทำแม่เลยลูก
หมดฤทธิ์แล้วละมึง
หนีไปนาตยา
มึงเก่งมากนะไม่ใช่เหรอ
มิทา
เอาสิ
อย่าทำแม่เลยลูก
ลุกขึ้นมาฆ่ากูสิ
มันจะเป็นบาปเป็นกรรมนะลูก
วันนี้กูจะฆ่ามึง
โอ้ยช่วยด้วย
แก้แค้นให้กับแม่กู
มิทา
อีแก่มึงอย่าอยู่เลยมึงไป
อย่า
เฮ้ยเอามีดมาเอามีดมา
ไป ปล่อย
เอามีดมา
เฮ้ย ปล่อยสิวะมึงจะยุ่งทำไมนะ
ช่วยด้วยอย่าไปทอน
มัน คนตบมันหนีไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะพวกมึงอย่ามายุ่ง
มิทา อย่าลูกอย่าทำแม่เลยลูกมิทาโอ้ย
แก ยังไงมึงก็ต้องตาย
ช่วยด้วย
กูจะฆ่ามึงแก้แค้นกับแม่กูมึงอย่าอยู่เลย
เฮ้ย
ไอ้
เอามีดมาเอามีดมา
บอกให้ปล่อยไอ้ ปะโถไว้จะยุ่งทำไมเนี่ย
โอ้มันวิ่งไวสุด
ดาบหมด ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มิทา
ใครตบหน้ากู
ๆมันไปแล้วครับ
มีดจะมีดจ้า
นะ
ขายมีดนะจ้า
เท่าไหร่กูเหมาหมดเลย
ได้จ้าเอาสแกนจ่ายหรือเงินสดจ้า
ฮะอะไรนะ
สแกนจ่ายหรือเงินสด
เออเออนี่ขายเท่าไหร่เนี่ย
เล่มละร้อย
โอ้โหเดี๋ยวให้ห้าพันเลย
ทำไมอ่ะ
ฝากไปทำบุญงานศพพ่อด้วยเฮียไปอูตาเก็บกันเนี่ย
มิทาอย่าลูก
มึงอย่าอยู่เลยไป
อ้าวเฮ้
ปล่อย
เฮ้ย
บอกไม่ปล่อยไงมันโอ้ยเฮ้ย
เออเพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนเพื่อน
ช่วยด้วย
มึงนะ วิ่งอะไรนักหนา หืม
ช่วยด้วย
ดีดนักเลยฮะ
อีแสบจังๆเลย
ไม่ช่วยได้จะยุ่งอีก อยู่เฉยๆไม่มีมีดใช่ไหมไม่เป็นไร
มิทา อย่าทำแม่เลยลูกมิทา
ยังไงมึงก็ต้องตายแก
ช่วยด้วยโอ๊ย
แล้วหนีไปสิ
กูจะใช้หินก้อนนี้
ไหวไม่ไหวแล้ว
ทุ่มหัวมึง
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ติดพี่เลน
ให้ตายคาที่เลยแก
มิทาอย่าลูกอย่ามิทา อย่าลูกอย่า
มึงจะอยู่เลย
แยงมา
ไม่
สุดยอด เต๋าแรงดีว่ะ
อีกไอ้
เออ สู้เขาเรากำลังเป็นต่อ
ไอ้
เต่าสู้เขา เต่ากำลังเป็นต่อ
เฮ้ย
เต่ากำลังเป็นต่อ เต่าสู้เขา
ช่วยด้วย
เต่ากำลังเป็นต่อ เต่าสู้เฮ้ยฮึดแล้วเว้ยฮึดแล้วเว้ยเต่าเป็นต่อ เต่าเต่าเริ่มจะเป็นศพแล้วล่ะ เต่าเป็นต่อ
ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
มึงตอบผิดคนแล้ว ด้วยความโมโห โมโหเจ้านายตัวเองเขาตัดสินใจยกหิน
เฮ้ย
ยกหินขึ้นมา เออขอเคล็ดเลยตกวะ
มิทา
อีแก
อย่าทำแม่เลยลูก
อย่ามายุ่ง กูจะฆ่ามึงให้ได้
อย่าทำแม่ มิทา
กูจะบีบคอมึงให้ตายคามือกูเลย
อย่าลูก อย่า
อีแกมา
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
หนีไป นาตยาหนีไป นาตยา หนีไป หนีไปนาตยา หนีไป เออ
มึงจะเอาอารมณ์ไหนก็เอาสักอารมณ์หนึ่ง
แก
หายไปพ้นละ
ช่วยด้วย อย่า
มึงคิดว่ามึงจะรอดไปได้
อย่าลูกมิทา
กูจะบีบคอมึงอีแกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
ไป ไป นาตยาไป ว่าหามีดมาให้เขาแทงมือ
ทำไมเรา
ไปไม่ได้
ไม่ยอม
ฝนมันตกมันติดขี้เลน
กลัวขี้เลน
ไปรอดใต้มังขากูเหรอ ฮะ
มิทาอย่าลูก
เฮ้ย
กูจะบีบคอมึง
เฮ้ย
มึงตาย
จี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 โอ้ไปแล้วครับตอนนี้ออกตัวไปแล้วครับนาตยาออกตัวไปแล้วออกตัวไปแล้วทำไงนี่แหวกแหวกน้ำแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะแหวกแหวกน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะมันจีทำไมอะไรเงี้ยแล้วแล้ววายไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับจับไปแล้ว
เฮ้ย
อะไร ผายมาแข่งเรือไง โอ้โหแล้วลำนี้เป็นไงปีนี้เครื่องเบลอเลย พายทีกระเพื่อมทั้งตัวเลยเป็นไงล่ะ
น้ำกับเพื่อม
อืม
แก
อย่า
ฆ่ามึง
อย่าทำแม่เลยลูก
หรือว่ามึงจะรอดไปได้เหรอฮะ
อย่าลูก
มึงจะอยู่แล้วอีกอะเฮ้ย
ไปไปไปเร็วเร็วดิอ่ะผัวแกแอบคุยกับใครหลังรีสอร์ทอ่ะ
โอ้โห
ตามไหม ตามไหม
โง่จริงๆเลย
เอา
โอ้ยอ๋อ
เอ๊
เอ้
ทำไมไม่เข้าไป
อ๋อเอ้
รถทะเบียนกอไก่มม้าเจ็ดแปดเจ็ดแปดสระบุรีขยับรถท่านด้วยนะครับ
คุยในรีสอร์ท